สวัสดีค่ะ มาพบกับ Bestsiness กันอีกแล้วนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับว่าหลายคนสงสัยมาว่าเอ้ยช่วงนี้นะคะ ต้องเข้าใจก่อนว่าพฤติกรรมเราเปลี่ยนไปในการถ่ายภาพนะคะ ส่วนใหญ่เราก็จะถ่ายภาพ ในลักษณะว่าถ้าเราใช้มือถือค่ะ เราจะถ่ายภาพในแนวตั้งมากกว่าแล้วนะคะด้วยด้วยการที่เราถนัดในการส่งต่อแล้วเวลาเปิดดูภาพเราก็จะมักจะดูในรูปแบบของภาพที่เป็นแนวตั้งนะคะ แล้วในการถ่ายรูปขายอะค่ะ เราควรจะถ่ายภาพในแนวตั้งหรือแนวนอนดีกว่ากันนะคะ อันนี้ ไม่ต้องสงสัยเลยเพราะว่าถ้าเราเกิดข้อสงสัยปุ๊บเข้าไปดูเลยค่ะ อันนี้เดี๋ยวเบสจะเปิดเข้าไปดูของ Shutterstock ให้เป็นตัวอย่างละกันนะคะว่า เอ้ยแล้วเราดูก่อนว่าตอนนี้ค่ะเขาถ่ายภาพที่เขาลงขายกันนะคะ ส่วนใหญ่เป็นอะไรนะคะอ่าพอเข้ามานะคะ เราก็จะเห็นว่ามันก็จะมีภาพที่เป็นทั้งรูปแบบแนวตั้งแล้วก็แนวนอนเหมือนกันนะคะ แล้วพอเราดูคร่าวๆแล้วนะคะ แนวโน้มก็คือก็มีทั้งสองแบบแหละ อันนี้เราก็ต้องกลับมาดูภาพที่เราถ่ายส่งขายก่อนนะคะว่า มาวิเคราะห์กันว่าภาพที่เราถ่ายค่ะ คิดในมุมของลูกค้าว่าคนที่เขาซื้อไปอะค่ะเขาจะเอาไปทำอะไรต่อนะคะ อย่างถ้ายกตัวอย่างสมมุติว่าเป็นพวกภาพข่าว ภาพที่ว่าติด แบรนด์เนมหรือว่าภาพติดสถานที่ชื่อสถานที่ต่างๆนะคะ ถ้าภาพข่าวมันยกตัวอย่างได้ชัดเจนเลยก็คือว่าส่วนใหญ่คือสำนักข่าวอ่ะนึกถึงในมุมลูกค้าและลูกค้าก็คือสำนักข่าวนะคะ หรือว่าคนที่ซื้อไปเพื่อจะเอาไปทำข่าว ทุกวันนี้ข่าวทำในที่ไหนมากที่สุดก็คือในออนไลน์นะคะ นึกถึงว่า ถ้าเราลองนึกภาพว่าเรา เคยเห็นข่าวในออนไลน์เราเห็นรูปแบบไหนนะคะ ก็จะมีอ่าถ้าอย่างใน ไอ จี ภาพที่เขาใช้ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ส่วนถ้าสมมุติลงเว็บไซต์นะคะ ภาพหน้าปกหรือว่าภาพในคอนเทนต์ในหน้าเพจเว็บในแต่ละเว็บไซต์อะค่ะ ส่วนใหญ่ก็ยังเป็นแนวนอนนะคะ ดังนั้นเราก็ต้องมาคิดว่า เอ้ยอ่า เราก็ควรที่จะถ่ายเป็นแนวนอนมากกว่านะคะ อันนี้คือเบสไม่ได้เจาะจงว่าเราจะเป็นแนวตั้งหรือแนวนอน ก็คืออยากจะให้ทุกคนกลับมา ย้อนคิดก่อนว่าลูกค้าของเราคือใครนะคะ ลูกค้าที่จะซื้อภาพ เพราะว่าแต่ละคนก็จะถ่ายภาพในมุม ดีไซน์หรือว่าสไตล์หรือว่า ประเภทของภาพที่แตกต่างกันนะคะ แต่ถ้ายังเป็นภาพข่าวอย่างเงี้ยเราก็คิดแล้วเออ ในการใช้เขาใช้ที่ทั้งเป็นแนวนอนแล้วก็ทั้งสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ แล้วถ้าสมมุติเราถ่ายเป็นแนวตั้งก็ได้ แต่ว่าในการครอปภาพที่ทำให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสอะค่ะ มุมมองซ้ายขวามันจะแคบกว่าถ้าเราถ่ายภาพเป็นแนวนอนนะคะ ดังนั้นถ้าใครส่งเป็นภาพข่าวก็คืออายกตัวอย่างภาพข่าวอันนี้ ก็ควรจะส่งให้เป็นแนวนอนมากกว่า แล้วถึงแม้เขาจะใช้ทั้งในรูปแบบแนวนอน หรือจะใช้ในรูปแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็ตาม การครอปภาพอะค่ะก็จะทำได้ง่ายกว่านะคะ แล้วประเภทภาพอื่นๆที่อาจจะมีเหมาะกับแนวตั้ง อย่างเช่นภาพบุคคลอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็อาจจะเหมาะกับแนวตั้งมากกว่า เพราะทุกวันนี้เวลาโพสอะไรก็อาจจะ ถ้าเป็นแนวตั้งก็จะเห็น เหมือนอเห็นภาพวัตถุหรือว่าเห็นภาพบุคคลนะคะได้ชัดเจนมากกว่านะคะ ซึ่งก็ ต้องมาวิเคราะห์กันว่าแต่ละคนถ่ายภาพในรูปแบบไหนนะคะ แล้วก็ลองกลับไปคิดดูว่าในมุมของลูกค้าแล้วเขาเอาไปใช้อะไรแล้วอะไรเหมาะสมมากกว่านะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สำหรับใครที่เข้ามาอย่าลืมฝากกดติดตามช่อง Bestsiness กันด้วยนะคะ